5 เทคนิคใช้ Canva อย่างขั้นเทพที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ถ้าเกิดใครที่ใช้งาน Canva อยู่นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างแน่นอน เพราะว่าพี่เมลีจะเอาเทคนิค ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยใช้นะคะ แต่รับรองว่าถ้าทำตามหรือใช้เป็น Canva ของคุณมันจะคุ้มค่ามากๆ และที่สำคัญมันใช้ได้ทั้งตัวฟรีแล้วก็ตัวโปรเลยค่ะ พร้อมที่จะไปรู้เทคนิคง่ายๆกับพี่เมริแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า เทคนิคแรกนะคะก็คือการสร้าง QR Code ด้วย Canva นะคะ อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำ Ebook ทำหนังสือนะคะ แล้วเราอยากลิงก์ไปที่เฮ้ยช่อง YouTube ของเราช่องเพจ Facebook ของเราหรือโพสต์ต่างๆนะคะ หรือแม้แต่ว่าเฮ้ยคนที่มีร้านอาหารอาจจะใส่เป็นลิงก์รีวิวใส่อะไรแบบเนี้ย QR Code มันทำได้หลายอย่างนะคะ วิธีการง่ายมากๆนะคะ และที่สำคัญก็คือ QR Code เหล่านั้นนะคะ สามารถทำเสร็จสรรพได้ใน Canva และ มีอายุอยู่ยงยืนยาวนะคะ ไม่หมดอายุเหมือนเว็บข้างนอกอื่นๆนะจ๊ะ ขั้นแรกนะคะ ก็เหมือนใช้งานปกติเลยเพื่อนๆไปเลือกงานที่เราต้องการจะทำนะคะเดี๋ยวพี่เมรีจะขอยกตัวอย่างเป็นโพสต์ IG แล้วกันนะคะปึ๊บ ใส่มาหน้าที่ของเรานะคะ เราอาจที่จะอันนี้พี่เมรีสาธิตเป็นตัวฟรีให้ดูนะคะ หน้าที่ของเราเพื่อนๆอาจจะไปออกแบบอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ QR code มานะสมมุติพี่เมรีขออนุญาตยืมเขาแล้วกันนะคะ แบบนี้ ทีนี้นะคะ หน้าที่ของเราก็คือให้เข้ามาตรงหน้า home พอหน้า home เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะบางคนจะถ้ายังไม่เคยใช้ QR code ตรงนี้มันจะยังไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็เข้ามาตรงคำว่า more หรือว่าจุด3จุดนะคะ กดจิ้มเข้าไปนี่จะเห็นมีเยอะแยะเลยเพื่อนๆให้มาตรง popular นะคะ <laughs> มาตรง QR code กดจิ้มเข้าไปเลยจ้ะ หน้าที่ของเราก็คือไปเอาลิงก์ปลายทางที่เราต้องการนะคะ เอามาใส่ ยกตัวอย่างเช่นพี่เมลีเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่เฮ้ยเราอาจจะสอนเป็นคอร์สออนไลน์หรือไปอัพไว้ใน YouTube หรืออยากดึงคนเข้ามาในช่องทางนี้นะคะ พี่เมลีก็แค่เอาลิงก์นะคะ เพื่อนๆสามารถกดตรงแชร์ลิงก์แล้ว Copy ตรงนี้ก็ได้เนาะหรือว่าด้านบนนี้ก็ได้ ถ้าสมมุติเป็นตัวเพจนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเอาตรงที่มันเป็นวันที่อะค่ะ ลิงก์มันจะอยู่ตรงนั้นนะคะอ่ะ Ctrl C มาเลย Copy มาเลยจ้าเนาะแล้วตรงนี้นะคะปึ๊บ วางเข้าไปจ้ะแล้วเพื่อนๆนะคะ สามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยเราจะเอา background พื้นหลังเนี่ยเป็นสีอะไร แล้วไอตัว foreground หรือว่าไอตัว QR code ตรงนี้เป็นสีอะไรนะคะ ส่วน margin ตรงนี้หมายถึงขอบของ QR code เนาะอันนี้แล้วแต่เมรีว่าสีนี้มันก็โอเคละเราก็กด generate QR code นะคะแค่แดมเห็นไหมคะ ได้ QR code มาแล้วจ้า นะจ๊ะ นะจ๊ะ ได้ QR code มาแล้วนี่ เราก็อาจจะแบบเนี่ย more information หรืออะไรใดๆนะ scan here scan now เห็นไหมคะ ดูดีมีสไตล์ฮีฮามากเลย <laughs> เห็นไหมคะ ดูดีมีสไตล์ ดูฮารุฮารา มีมูลค่า มี value ขายได้แพงขึ้นอีก ดูมีเทคโนโลยีนะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็โหลดเซฟเก็บไว้ได้ตามปกติเลย หรือนะคะถ้าเพื่อนๆได้ตัว QR code แล้วเราเอา QR code มาใส่เนี่ยเรายังสามารถตกแต่งอื่นๆได้อีกนะคะ อย่างเช่น สมมุติเราดึง QR code มานะคะ เราอาจจะเพิ่มเป็นแบบ สแกนชั้น สแกนมีอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถตกแต่ง QR code ได้ตั้งแต่แรกเลยว่าจะเอาสีแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวพี่เมริอาจจะทำคลิปแยกอีกครั้งหนึ่งแต่อยากที่จะบอกว่า เฮ้ยจริงๆมันทำได้นะ แล้วเอาไปใส่ได้สวยงามมากเลยนะคะ เทคนิคที่2นะคะ ก็คือการเพิ่มหน้าอย่างรวดเร็ว เวอร์วังอลังการนะคะ ซึ่งวิธีนี้มันอาจจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการใส่ Logo ลายน้ำนะคะ หรือทำงานที่เพิ่มหน้าไวๆ หน้าคล้ายๆกันทำ pattern ไว้ออกแบบไว้ถึงเวลาเราแค่มาเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรนะคะ วิธีนี้จะช่วยลดเวลาวิธีการนะคะ พี่เมรีแนะนำว่าหลังจากที่เปิดงานมาเนี่ย เพื่อนๆควรที่จะสร้าง pattern สร้างรูปแบบหรือวางโครงไว้ก่อน ก่อนที่จะเพิ่มหน้านะคะ มันจะได้ง่าย มันจะได้สะดวกเนาะ สมมุตินะคะว่าเนี้ยเป็นรูปสินค้าที่เราต้องการใส่ Logo ไว้นะคะ แต่ว่าเราอยากได้ pattern ตำแหน่ง Logo แบบเดียวกันเนี่ย เพื่อนๆก็ทำให้ได้ก่อน1รูปนะ ใส่รูปสินค้ามาลองจัดตำแหน่งดูซิสมมุติว่าพี่เมรีจะลองใส่ Logo เข้าไปนะคะ อันนี้ใส่ Logo เข้าไปนะ ใส่ Logo ใส่เบอร์โทรใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ สมมุติว่าแบบเฮ้ยทุกอันเนี่ยฉันอยากใส่แบบเนี้ย ถ้าเพื่อนๆมีลายน้ำอยากใส่ลายน้ำด้วยใช่ไหมคะ ก็เพิ่มมาตรงเทคเนาะ สมมุติว่าร้านของฉัน ฉันไม่อยากให้ใครเอารูปของฉันไปใช้นะคะ อุตส่าห์ฉันทำมา ถ้าจะเอาไปแกต้องมีความพยายามในการรบ <laughs> นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้สมมุตินะ ลองดูนะคะ ปึ๊บ ปรับสีให้มันดูจางๆนิดนึง สมมุตินะคะ พี่เมรีทำเป็นแบบลายน้ำ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แบบเห็นหลายๆคนถามมาเนอะ ปึ๊บอย่างนี้เนาะ สมมุติว่าเราใส่ ลายน้ำกันเอาไว้นะคะ สมมุตินะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบไม่ชอบเนาะ บางคนแบบรู้สึกว่าลายน้ำมันบดบังทัศนียภาพ <laughs> สมมุติว่าเพื่อนๆทำ pattern แบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ โดยปกติแล้วเวลาเพิ่มหน้าเนี่ย เราสามารถกดตรงนี้ได้นะ ก็คือ duplicate หรือว่าเพิ่มจำนวนหน้า แบบนี้มันก็คือจะทำสำเนาจากหน้าแรกนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆ add ตรงนี้มันก็จะได้เป็นพื้นเปล่าใช่ไหม ทีนี้เทคนิคที่พี่เมรีจะเอามา ถ้ากดเพิ่มตรงนี้มันช้าใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถมาตรงนี้ได้ค่ะ ตรงหมายเลขเนาะ หมายเลข2ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่า อ๋อ ฉันมี1หน้า2หน้าแล้ว สมมุติว่าเพื่อนๆอยากใส่ลายน้ำสัก 30 รูปในครั้งเดียวนะคะ เพื่อนๆทำอย่างนี้เลย Copy นะ เหมือนใน Microsoft Word ปกติเลย Ctrl C Ctrl V นะคะ หรือว่าถ้าเป็น MacBook ก็จะเป็น Command นะพี่เมรีทำเลยนะจ๊ะ Ctrl C Ctrl V เนี่ย เห็นไหม เริ่มเยอะขึ้น ปึ๊บ วางเลยจ้ะ เนี่ย ทีเดียวได้6รูป คุมดำมันนะคะ เข้าไป ปั๊บ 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 วางเลยจ้ะ นี่ เพื่อนๆจะเห็นเลขตรงนี้นะคะ มันบอกจำนวนนะ บอกจำนวนหน้าที่เรามีทั้งหมดละ ถึงเวลานะคะ เพื่อนๆกดจิ้มเข้าไปอยากทำงานหน้าไหนใช่ไหม นี่ ถึงเวลานะคะ เพื่อนๆก็แค่มาเปลี่ยนรูป มาเปลี่ยนรูปภาพ สมมุติรูปแรกเป็นรูปนี้นะคะ รูปที่2นะคะ เป็นรูปนี้ นะคะ นี่เห็นไหม ทุกอย่างได้เหมือนเดิม เพื่อนๆก็เนี่ย ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นไหมล่ะ เนี่ยค่ะ ก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบนี้ พี่เมลีเคยทำคลิปใส่ Logo หลายๆรูปในครั้งเดียวนะคะ ด้วย I love image นะคะ หรือว่า I love img ก็ไปตามดูได้นะจ๊ะ ง่ายไหมล่ะ เทคนิคที่3นะคะ ขอเอาใจสายสอนได้ไหมคะ สายครูสายความรู้นะคะ หรือว่าติวเตอร์อะไรใดๆที่ เฮ้ย บางทีเราอาจจะทำ workbook นะคะ หรือทำ Ebook ทำเส้นทำอะไรเพื่อไปให้คนเรียนของเราเนี่ยได้ใช้งานต่อ แต่ว่า เฮ้ย ความลำบากใจในการจัดเรียงเส้นให้มันเท่ากันเป็นปัญหาหรือเปล่า ถ้าเป็นเทคนิคนี้ <laughs> ช่วยได้อย่างแน่นอนจ้ะ เทคนิคที่3นะคะ ก็คือเทคนิคการจัดเรียงเส้นนะคะ อาจจะเป็นแบบฝึกหัดให้เด็กๆ เราทำ Ebook ประกอบนะคะ เอกสารประกอบคอร์สเรียนนะคะ ให้เขาเขียนให้เขาจดนะ วิธีการสมมุติว่าเราอยากที่จะเพิ่มเส้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือกที่มันเป็นรูปภาพบางอันมันแก้ไขไม่ได้เนาะ พี่เมรีแนะนำให้มาตรงนี้นะคะ มาตรงฝั่งซ้ายมือเขาเรียกว่า element นะคะ ก็ปึ๊บจิ้มเข้าไปเป็นเส้นเนาะ แล้วในเส้นนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีไหนนะคะ เลือกสีแบบไหน รูปแบบของเส้นนะคะ เส้นปะ เส้นแบบไหนก็เลือกเอา เฮ้ย เราชอบสไตล์ไหนนะ ส่วนอันนี้นะคะ line weight ก็คือน้ำหนักของเส้นเนาะ เอาเล็กเอาใหญ่ อันเนี้ยลองไปดูตามความเหมาะสมนะคะ เรายังเลือกได้ว่าจะเอาหัวเนี่ยเป็นลูกศรแบบไหน หัวเหลี่ยม หัวกลม หัวอะไรใดๆ เห็นไหม เฮ้ย มันดีกว่าเป็นเส้นธรรมดานะจ๊ะ หลังจากที่รู้จักพี่เมริแล้ว อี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  สมมุตินะคะ เราเอาเป็นเส้นกลม <laughs> สมมุติ เอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่ ทำให้ดูนะคะ สมมุติว่าเราอยากได้เส้นแบบนี้ใช่ไหม อยากให้มันเท่าๆกันนะคะ โอ้ แต่ว่า จะต้องทำอย่างนี้ 45 เส้นเป็นเล่ม ก็จะยากใช่ไหมคะ พี่เมรีแนะนำไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ เพื่อนๆได้เทคนิคทำเส้นไปแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเรื่องที่พี่เมรีอยากจะบอกไม่ใช่แบบนั้นนะ ถือว่าแถมให้สำหรับคนที่ดูมาถึงนะตรงนี้นะคะ สมมุตินะ เราเอาเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยเราอยากจะเรียงให้มันเท่ากัน อู้ แต่ว่าแบบฉันจะต้องมาทำอย่างเงี้ย มันเท่าหรือไม่เท่าก็ไม่รู้ แล้วตาลายนะคะ พี่เมรีแนะนำแบบนี้เนาะ เพื่อนๆ copy เลย Ctrl C Ctrl V วางไปเยอะๆนะคะ ตามจำนวนหน้า แล้วสุดท้ายเนี่ย บรรทัดสุดท้ายเพื่อนๆอยากให้ถึงตรงไหนล่ะ อยากให้ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆคุมดำเลย คุมดำเสร็จปุ๊บนะ แล้วมาตรงตำแหน่งนะคะ กดจิ้มเข้าไป เราเคยจัดซ้ายจัดกลางใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้ Tidy up นะคะ หรือว่าภาษาไทยก็คือจัดเรียงด้วยระยะห่างเท่ากัน กดจิ้มเข้าไปนะคะ 1 2 3 พรึบ เห็นไหม เมื่อวางเป๊ะ เท่ากันอย่างไม่น่าเชื่อมาก่อน แน่ พี่เมลีเป็นสายเสกนะคะ เห็นไหมคะ เสกเส้นเท่ากัน ได้ในไม่กี่วินาที ดีปะล่ะ 3เทคนิคผ่านไปแล้วถ้าใครถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เทคนิคดีๆของพี่เมรีมีอีกเพียบ นะคะ เฮ้ย ทีนี้เทคนิคที่ 4 นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในการจัดเก็บไฟล์โฟลเดอร์เอกสารใน Canva เฮ้ย มันดูไม่เป็นระเบียบเลยนะจ๊ะ วิธีนี้คือ 1 เคล็ดลับที่จะช่วยให้ชีวิตคุณมีระเบียบมากขึ้น ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นนะจ๊ะ วิธีการนะคะสมมุติว่าเพื่อนๆจะเป็นระเบียบเพื่อนๆก็ต้องตั้งชื่อไฟล์ให้มันเหมาะสมก่อนนะคะ สมมติว่าพี่เมลี่เอาเป็นแบบเส้นกระดาษเปล่าแล้วกัน ทีนี้นะคะแบบเราทำเส้นแบบนี้หรือทำไฟล์ประเภทไว้แบบเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วเราอยากหาง่ายขึ้นใช่ไหมคะ นอกจากมีชื่อตรงนี้แล้วอะปกติถ้าเราออกแบบเยอะๆพอเรามาดูตรงหน้า home ใช่ไหมคะ บางทีเราไปไล่หางานเราไป search ชื่อตรงเนี้ยดูงงดูสับสนพี่เมรีแนะนำว่าเพื่อนๆนะคะ ใช้เทคนิคนี้ช่วยได้กดจิ้มเข้ามานะคะ แล้วมาตรงคำว่าไฟล์นะ ไฟล์งานนะคะ เนี่ยอันนี้ชื่องานของเราใช่ไหมคะ เพื่อนๆให้มาตรงนี้ค่ะ save to folder ก็คือ save เข้าไปในโฟลเดอร์เหมือนเราจัดเอกสารใน Microsoft Word ในอะไรที่เราทำผ่านเครื่องคอมของเราอะค่ะ save to folder ทีนี้ ให้เรานะคะ เลือกก่อนว่าเฮ้ยมันจะอยู่ในงานของเราหรือแชร์กับคนอื่นนะคะ ถ้าเราทำงานแชร์กับคนอื่นก็มาเลือกอันนี้ แต่ว่าถ้าเอาของตัวเองก็แชร์โปรเจกต์ถ้ามันมีอยู่แล้วเพื่อนๆสามารถเลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ แล้วไปเซฟตามตำแหน่งนั้นๆ แต่ถ้ายังไม่มีให้เพื่อนๆกด create new นะคะ อย่างสมมุติว่าพี่เมรีเอาทำเป็นแบบพวกในเรื่องของไฟล์ Workshop ต่างๆอ่ะพี่เมรีจะเอาใส่ไว้ตรงนี้เลย เพื่ออนาคตเวลาเราจะใช้งานเราจะได้หาได้ง่ายขึ้นนะคะ กดตั้งชื่อนะ แล้วก็สร้าง new folder ปุ๊บ เนี่ยค่ะ เอกสารเหล่านี้มันจะอยู่ในไฟล์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟล์อื่นเหมือนกันเพื่อนๆก็ใช้วิธีแบบเดียวกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ทีนี้เวลาเรากลับมาอีกครั้งเราอยากใช้งานนะคะ เพื่อนๆก็คือสามารถมาตรงหน้าแรกนะคะ มาตรงโปรเจกต์ตรงนี้ได้เลยนะ มาตรงโปรเจกต์แล้วมาดูโฟลเดอร์ต่างๆเนี่ยค่ะ เฮ้ย โฟลเดอร์ที่ฉันเลือกไว้นี่ไงโฟลเดอร์ Workshop ฉันอยู่ตรงนี้ มีงานอะไร เพื่อนๆก็สามารถไปเปิดไฟล์งานในนั้นได้ ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะเทคนิคที่ 5 ที่จะมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือเทคนิคที่จะช่วยให้เราหารูปประกอบนะคะ หรือสไตล์ไฟล์ที่เราชอบให้มันง่ายขึ้นให้มันสะดวกขึ้นนะคะ สมมุตินะคะว่าเวลาที่เพื่อนๆทำงานใน Canva มาแล้วเนี่ย แล้วเราไปเลือกองค์ประกอบแบบที่เราชอบนะคะ เจอสไตล์นี้แล้วเดี๋ยวพี่เมลี่ขอยกตัวอย่างเป็นคำว่าฮาโลวีนแล้วกันนะช่วงนี้ สมมุติว่าอ๋อนี่ไงฮาโลวีนทีนี้ค่ะมีเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าเราบังเอิญชอบสไตล์นี้นะคะ ชอบของคนคนนี้เฮ้ยเราอยากจะไปดูงานอื่นๆของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ โดยปกติเนี่ยพอเรากดเลือก เขาจะมีแนะนำแหละว่ารูปที่มันคล้ายๆกันเนี่ยเป็นอะไรบ้างเพื่อนๆก็สามารถกดจุด3จุดตรงเนี้ยแล้วไปดูได้นะคะ อย่างเช่นมันจะมีคำศัพท์ไว้ให้เฮ้ยนี่ไง สีม่วง Halloween hat hat แบบเนี้ยนะคะ ปึ๊บโอ้หมวกมาเต็มเลย <laughs> เราก็จะได้หมวกฮาโลวีนแบบหลายแบบ อันนี้เนี่ยกรณีที่เราอยากได้คำคำนี้ใช่ไหมหรืออีกแบบนึงนะคะ เพื่อนๆชอบคนนี้ออกแบบชอบงานสไตล์ประมาณนี้เพื่อนๆกดจิ้มตรงนี้นะ แล้วมาที่จุด 3 จุดนะคะ เพื่อนๆไปดูซิอ๋อ คนนี้นี่นะเขาเป็นคนออกแบบ แล้วเขามีงานอื่นๆที่สวยๆสไตล์นี้อีกไหมกดจิ้มเข้าไปค่ะ นี่ไงเป็นสไตล์แบบที่เราอยากได้ไหมนะคะ
สมมุติเพื่อนๆเจอแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถกด star หรือว่าดวงดาวนะคะ แบบว่าเราชอบฝีมือนี้หรือว่ารูปนี้นะคะ เพื่อที่ว่า เวลาอยากใช้งานอีกจะได้หาง่ายๆค่ะ
หรือไม่อย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้ร่วมกับเทคนิคก็คือไม่ติดดาวใช่ไหมจ๊ะ แต่ฉัน add to folder เลยจ้า add เข้าไปนะคะในโฟลเดอร์ที่เราต้องการอย่างอันนี้ใช่ไหมคะเฮ้ยอยู่ในนี้ไหมล่ะ ใส่ไปใน Workshop เลยไหมหรือเราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่อะไรใดๆก็ทำได้เหมือนกันนะจ๊ะ ดีขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ทีนี้ถามว่าเวลาใช้งานจะอยู่ตรงไหนนะคะ ไปที่หน้าหลักของเราหน้า home เนาะนะคะ เลื่อนลงมา เฮ้ย เจอไหมนี่ค่ะ โฟลเดอร์โฟลเดอร์ดาวนะคะ ลองไปดูซิ นี่ไง หรือโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะคะ ก็เจอแล้วแรม เพื่อนๆชอบเทคนิคไหนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกพี่เมริไว้ด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้ดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ